สวัสดีค่ะทุกคนลาบเป็ดนะคะ วันนี้อันนี้ซับเรียบร้อยแล้วทุกคน อันนี้ก็สิต้มนะคะ ทุกคนทำต้ม จัดการต้มเลยกำลังข้างหม้อลูกหลานหม้อพดแล้วค่อยเอาในลงนะคะ เนี่ยกำลังเอาลงเลยนะคนแล้วก็อบไปก่อนเนาะยังโบสู้เพิ่งลงหม้อค่ะ มาดูต้มหม้อลงใกล้เช็ดเสร็จเลยลูกหลานเอ้ย นี่แหละต้มเป็ดนะคะ นี่ เอ้ย กำลังพดลูกหลาน เคี่ยวให้มันเปื่อยๆจังหน่อยเราก็ค่อยมากินนะคะ ต้มเป็ดของเรา กำลังซอยใส่ทุกคน อันนี้คั้นส้มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคั้นส้มเรียบร้อยแล้วลักลวกเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ผักหอมที่เราจะปรุงนะคะ ทุกคน กำลังก้อยทุกคน
ได้ลูกหลานมา
นี่แหละค่ะ
เบิ่งฝีมือพ่อปู่
ก้อยเป็ดลูกหลานลาบเป็ด
กะละมังหน่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลาบเป็ดของเรานะคะ ลูกหลานทุกท่านอันนี้ก็ลาบเป็ดคือกันเป็นต้มค่ะลูกๆหลานนะคะ เมนูวันนี้ลาบเป็ดสุกินเดอร์มากินเดอร์ลูกๆหลานๆนิ้วนายนู่นนี่ซิลิมอนลูกๆหลานทุกท่านพี่สาวของน้องกินกับน้องเด้อจ้า
สวัสดีลูกหลาน
สวัสดีเป็นทางการค่ะลูกๆหลานๆมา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 
อันนี้
จัดก้อยเป็ดเด้อมานี่ ต้มเป็ด
วันนี้มันลงใจ
ลาบเป็ดค่ะมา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 
มามา
ข้าวร้อนๆมีแต่อันร้อนๆลูกเอ้ยต้มกะร้อน
คนกระร้อนเนี่ย
คนกะร้อน <laughs> มามา
ก็เหงื่อแต่เนี่ย เนี่ยแตกเหงื่อแต่ อืม
จัดเลยลูกหลาน
อืมลูกหลาน
อืม ยอด
ไม่โดน หลับไปทีนึง
แซ่บนานๆก็ได้กินที่หนึ่งลูกหลาน แซ่บ
เจ็บมันโพ กับละมั่วเจียนบักคึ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 กเลยนะ มันกินแซ่บมันจะแซ่บโพคือเขาว่า
แซ่บๆกินเยอะๆ มีลูกหลานว่าอยู่
กินเยอะเกิน
ย่าว่าสัน พาปู่กินของดีๆน้อยว่าสัน
อื
กินกินแต่ปลา
มนี่ก็ของดีปูแล้วสุดยอดผมบอกลูกหลานนั่นเนาะ
อันพวกอันปลากับอันปุ้นอันนั่นแหละของดีแล้วลูกหลาน
อืม
ปุ้นปลาลกปลาเรา พักมีซีซอม
ของดีมาแต่ใดเท่าใดแล้วปูเป็นมักแล้วนั้น
มาได้ลูกหลานเด้อ พี่สาวกินข้าวกับน้องเด้อ
เป็ดอัน ปักกิ่งลูกหลานเอามาฝากเป็นมาหาเห็ด ทางเวลากินแล้วปูทั้ง
เป็ดปักกิ่งเป็นปักกิ่ง
เลยจัดซะ ทำแล้วเรียบร้อยแล้วจะเอามาให้
มาให้ปู่กับย่า
อืมเพิ่นมาหันใจแห้งแท้ กู หันใจแห้งเสีย เออ เออเออโรงแรมหน้าบ้านโอ้ยครับ อยู่ ต่อไปเบิ่งน้ำบ่
เห็นนะ
พอจะมา แกบ่ให้บ่ให้ดูดออกบ่ให้ ไว้นั่นแหละ ผมเอาน้ำจืดเข้าไว้เลยเก็บไว้ มันกินเลยเข้มอยู่จ้ะ เออมันกลายเป็นน้ำเค็มเลย เห็นป่าใหญ่อยู่หั่นเนาะ พอไปผู้เดียวมันจาดพอพอจนตื่นเนาะ
บ่
คือแค่
ตั้มแล้วก็
โอ้ย กวนน้ำคือเล็กน้อยดิโอ้ย นั่งไปเบิ่งหมุนเฮ็ดน้ำบึ๊บบ่เดียว ปวดอุลุดอุลุดต่ำฟังกันต่ำฟังนี่ปัง ไอ้บอกปัก คนลัง ตั้งปณิธานแต่ป่าเป็นส่วนมาก เดี๋ยวเพิ่นอยู่หันอยู่แล้ว เอาไว้ก่อนนี่แหละยังไม่ได้ทำ ทำร้านนี้ยังไม่ได้ทำหรอก ถ้าทำเสร็จตรงนั้นก็จะไปทดลองเนี่ยทำก่อน หมดจนหมดทุเรียนทั้งเว้นอ๋อหมดทั้งเว้นเลยมันก็แก่ บ่ายโมงต้องรถทุกวัน ตอนเช้าแล้วก็รถรถบ่ายโมงกิน เอาเฮียหน่อยเฮียอย่างนี้ ของเสียบกูมันอันนี้ลูกหลาน
ก็คุย
เออเอาทีง่ายๆอืมแม่ก็ยำเนี่ยติดเจ้าติดข้างเนี่ยปูกับรุดมันปวด มันเข่า ทำมันเข่า ฟันแม่งมันปวด
อืมจุดน้ำมันห้อนเหงื่อแตกหัวเต้นลงนั้นกลายเป็นห้อนไปด้วยนะคะ
โอ้ กูว่ามันบ่เผ็ดนั่นเนาะแม่นบ่ มันจังไง ใช่อยู่บ่ ไม่หยุดบ่ถึง
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อขอบคุณมากนะคะ ลานเนาะ สาวนางอะไรเพิ่นมาหาเฮ็ด ก็เลยได้เป็ดมาแล้วก็เลยมาพากหญ้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ ทำงานก็ขอให้ราบให้ลื่นเดินทางก็ขอปลอดภัยเด้อ
เมื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องกุ้งเลยจะมาแปดกันก็
เอออันเพิ่นเลี้ยงกุ้งลูกหลานเพิ่นอันเลี้ยงกุ้งได้จับไปเนาะ เป็ดตันกั้วทุกคนนั่นแหละพวกก็เลย ได้ไก่นี่
เลือดเป็ด
เออได้เป็ดมาพากปูกับย่าให้ย่าได้กินนั่นแหละก็ขอขอบใจหลายๆเด้อ
เออ
ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านพี่สาวทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งเช่นกันจ้าขอบคุณหลายๆนะคะ เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ